สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์นะคะ อายุ 44 ปีจ้า มาอัปเดตตา 2 ชั้น 3 เดือนค่ะ
Oh baby it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I know no one can stop. 이루어질 거야.
หนังตาสองข้างของพี่มันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็หนังตานะคะมันเยอะมากค่ะ จนทำให้แบบว่ามาปกตรงตาค่ะทำให้ตามองไม่ชัดค่ะวิสัยทัศน์การมองคือไม่ค่อยชัดเลยค่ะ Charming Eye ค่ะ ตอนนี้ดูตาหวานขึ้น ตาฉ่ำขึ้นค่ะ ก็มีคนทักเยอะเลยค่ะว่าตาหวานขึ้นนะคะ ตาฉ่ำขึ้น แล้วก็หนังตาที่มีปัญหาอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมองชัดขึ้นแล้วค่ะ
You know you feel so right. 다른 시선 따윈 don't care. Don't care. 목이 터져라 소리쳐. You know you
พี่ก็แนะนำมาที่เมโทรคลินิกเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอมีความชำนาญมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องตาสองชั้น ดูจากรีวิวจากหน้าเพจของที่นี่นะคะ คือแบบว่าสวยทุกเคส รีวิวจริงทุกเคสค่ะ เทคนิค Charming Eye ที่นี่นะคะ คือดีมากละเอียดมากค่ะ ใครที่มีปัญหาเหมือนพี่นะคะ แล้วก็อยากจะตาสวยเหมือนพี่นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะที่เมโทรคลินิกนะคะ เพราะว่าคุณหมอนะคะ ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ พี่พิมพ์มั่นใจที่นี่ค่ะ
Oh baby it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가.